5 เทคนิคการล้างหลอดเลือดที่คนส่วนใหญ่พลาดและทำให้เป็นโรคอันตรายเยอะแยะมากมายเลยครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการล้างหลอดเลือดครับ5 เทคนิคการล้างหลอดเลือดที่คนส่วนใหญ่พลาดและทำให้เป็นโรคอันตรายเยอะแยะมากมายเลยครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเรื่องของหลอดเลือดเป็นไงฮะมันก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะฮะเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าหลอดเลือดของเรามันตันอ่ะ มันก็เป็นอันตรายแน่นอนให้ท่านนึกภาพนะครับถ้าที่สมองของเราหลอดเลือดสมองเราตันเป็นยังไงครับพิการหลอดเลือดหัวใจเราตันเป็นยังไงครับตายหลอดเลือดไตเราตันเป็นไงครับฟอกไตตลอดชีวิตหลอดเลือดที่แขนขาเราตันเป็นไงครับโดนตัดแขนตัดขาเหมือนโรคเบาหวานเรื้อรังเป็นต้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดท่านสามารถที่จะทำความสะอาดหลอดเลือดของท่านได้สะอาดมันก็ไม่ตันแล้วมันก็ไม่เป็นโรคครับแล้วต้องบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่พลาดตรงจุดนี้ไปซึ่งมันง่ายมากๆครับแล้ววันนี้ผมจะมาบอก5เทคนิคที่ท่านสามารถทำได้โดยแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยครับ ก็ต้องมารู้กันก่อนว่าครับ ทำไมนะครับหลอดเลือดถึงตันหลอดเลือดเราเนี่ยอยู่เฉยๆเขาไม่ตันนะฮะมันจะต้องเกิดการอักเสบก่อนหรือที่เรียกว่า inflammation นั่นเองครับเมื่อเกิดหลอดเลือดอักเสบหลอดเลือดจะเป็นแผลบางทีเราก็มองไม่เห็นต้องใช้กล้องจุลทรรศน์มองนะครับพอหลอดเลือดเป็นแผลปุ๊บไขมันที่ลอยอยู่ในเส้นเลือดมันจะมาเกาะแคลเซียมที่ลอยอยู่ในเส้นเลือดที่ปกติเนี่ยมันจะไปเกาะที่มันจะไปเข้าอยู่ในกระดูกให้เราแข็งแรงมันก็จะมาเกาะตรงหลอดเลือดเราหรือว่าหลอดเลือดที่เป็นแผลพอมันสมานตัวมันหายมันกลายเป็นไงฮะมันก็กลายเป็นเขาเรียกว่า scar tissue หรือว่าเป็นแผลเป็นมันก็จะแข็งไม่ยืดหยุ่นแบบนี้ก็ทำให้เกิดโรคความดันสูงเรื้อรังได้เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือการหยุด ภาวะการอักเสบของหลอดเลือดนะครับและลดไขมันในเส้นเลือดและเอาแคลเซียมจากหลอดเลือดไปเก็บที่กระดูกให้มากที่สุดนะครับและป้องกันหลอดเลือดเป็นแผลนั่นเองครับคราวนี้มาดู5เทคนิคครับที่ง่ายมากๆครับมาดูเทคนิคแรกครับเทคนิคการลดการอักเสบของหลอดเลือดครับ ถ้าท่านอยากลดการอักเสบของหลอดเลือดง่ายมากครับแค่ท่านลด ฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายของท่านการอักเสบของหลอดเลือดก็จะลดลงอย่างชัดเจนครับมีการวิจัยครับเมื่อภาวะฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายสูงหลอดเลือดของท่านก็จะเกิดการอักเสบที่สูงตามและภาวะนี้มักจะเกิดในผู้ป่วยเบาหวานเรื้อรังนั่นเองครับคราวนี้จะทำยังไงให้ลดอินซูลินได้แล้วก็มีสุขภาพดีนั่นก็คือการทานอาหารลดแป้งและน้ำตาลหรือที่เรียกว่า low carb diet นั่นเองครับหรือว่าถ้าเกิดลดแบบสุดๆเลยก็เรียกว่า ketogenic diet ซึ่งผมมีสอนไว้เยอะแยะเลยในช่อง Dr. Top Channel ลอง search ค้นหาดูได้นะครับ อันต่อมาครับนั่นก็คือการทำ fasting นะครับก็คือการทานอาหารสลับหยุดทานอาหารนะครับคือมีช่วงทานอาหารเนี่ยประมาณสัก8ถึง12 ชั่วโมงและมีช่วงหยุดทานอาหารเนี่ย12ถึง16 ชั่วโมงง่ายๆว่าเราจะไม่ทานอะไรเข้าไปในร่างกายเราเลยอย่างน้อย12ถึง16 ชั่วโมงช่วงนี้อินซูลินในร่างกายเราจะต่ำทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีนะครับไขมันเราก็จะลดลงนะครับการอักเสบหลอดเลือดเราก็จะลดลงเพราะฉะนั้นการทำ fasting สำคัญมากๆดังนั้นการจะลดภาวะการอักเสบของหลอดเลือดข้อแรกคือการกินแป้งและน้ำตาลให้ต่ำข้อ2คือการทำ fasting ทานสลับหยุดทานนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่2ครับข้อที่2นี่ก็สำคัญมากๆครับคือการนำแคลเซียมในหลอดเลือดไปเก็บที่กระดูกครับโดยปกติเวลาเราทานแคลเซียมเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจากยาจากอาหารต่างๆจากนมนะครับมันจะล่องลอยอยู่ในหลอดเลือดเราถ้าเราสามารถนำแคลเซียมทั้งหมดเนี้ยแคลเซียมทั้งหมดนี้ไปเก็บในกระดูกเราได้ให้เยอะนะครับให้เหมาะสมนะครับไม่ให้ค้างอยู่ในหลอดเลือดนานแบบนี้ครับก็จะทำให้แคลเซียมมีโอกาสเกาะหลอดเลือดต่ำเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรครับก็คือการทานวิตามิน K นะครับซึ่งวิตามิน K โดยเฉพาะวิตามิน K2 เนี่ยอยู่ในอาหารต่างๆเช่นตับนะครับเครื่องในไข่โดยเฉพาะไข่แดงเนยต่างๆนะครับเนยแท้นะไม่ใช่เนยเทียมนะครับแล้วก็พวกเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงโดยหญ้าหรือที่เรียกว่า grass fed นั่นเองครับรวมทั้งชีสด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวมันนะครับทานอย่างเหมาะสมเพื่อให้แคลเซียมไปเก็บในกระดูกอย่างถูกต้องครับมาต่อกันที่เทคนิคข้อที่3ครับนั่นคือเทคนิคการลดสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเรานั่นเองครับหรือที่เรียกว่า free radical ครับถ้าเรามีสารมากๆสารพวกนี้มากๆเราจะแก่เร็วหลอดเลือดเราจะแย่หนังเราจะเหี่ยวเพราะฉะนั้น เราจะต้องทานอาหารที่มีวิตามิน E ครับทานอาหารที่มีวิตามิน E สูงเข้าไปเนี่ยเราจะสามารถนะครับลด free radical หรืออนุมูลอิสระในร่างกายได้เป็นอย่างดีซึ่งอาหารก็หาไม่ยากครับจำพวกไข่เป็นต้นนะครับพืชผักผลไม้มีวิตามิน E นะครับหรือว่าจะเป็นพวกน้ำมันมะกอกอย่างนี้ก็มีวิตามิน E สูงแถมเป็นไขมันดีด้วยรวมทั้งถั่วเปลือกแข็งต่างๆไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ไม่ว่าจะเป็นวอลนัทนะครับหรืออาจจะเป็น กลุ่มพวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ทานได้แต่ก็วันหนึ่งไม่เกิน1กำมือนะครับกำมือเล็กๆนะไม่ใช่กำมืออย่างนี้ <laughs> นะครับแค่นี้ง่ายๆก็จะทำให้หลอดเลือดของท่านเนี่ยมีการอักเสบลดต่ำลงแล้วนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ข้อที่4ครับนั่นคือการเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดครับเทคนิคการเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดก็คือการทานอาหารที่มีโอเมก้า3สูงและลดปริมาณอาหารที่มีโอเมก้า6สูงนั่นเองครับโอเมก้า3อยู่ในไหนครับนะครับโอเมก้า3อยู่ในปลาทะเลลึกนะครับเช่นปลาแซลมอนปลาซาดีนเป็นต้นนะครับปลาไทย ก็ได้นะครับที่มีไขมันก็ทานได้เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนักถั่วต่างๆนะครับเห็นไหมครับถั่วมีทั้งวิตามิน E มีทั้งโอเมก้า 3 นะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วแอลมอนด์ถั่ววอลนัทถั่วพิสตาชิโอถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับทานได้แต่ก็อย่ามากจนเกินไปและคราวนี้เราต้องมาหลีกเลี่ยงโอเมก้า 6 ครับซึ่งมักจะทำให้หลอดเลือดของเรานั้นอ่อนแอลงนะครับโอเมก้า 6 มักมีอยู่ในน้ำมันพืชนะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้ำมันพืชไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ยกเว้นน้ำมันมะกอกนะครับหรือน้ำมันอะโวคาโดนั่นเองนะครับและพวก junk food ต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีโอเมก้า 6 ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ให้ทานอาหารจากธรรมชาติจะดีที่สุดครับมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับนั่นก็คือเทคนิคเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดให้ท่านนึกภาพครับถ้าหลอดเลือดยืดหยุ่นนะครับโอกาสที่จะตีบตันของมันก็น้อยลงเพราะเวลามีอะไรมาเกาะให้ตีบตันพอเลือดผ่านไปปุ๊บมันยืดหยุ่นเลือดมันก็ผ่านไปได้สบายๆนั่นเองครับทำยังไงครับ1นะครับการทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงนั่นเองครับซึ่งหาง่ายมากๆครับนั่นก็คือผักใบเขียวนะครับผักใบเขียวมีโพแทสเซียมสูงมากๆนะครับวันหนึ่งนะครับถ้าท่านทานได้ 7-10 ถ้วยเล็กเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับลดความเสี่ยงโรคมะเร็งเอยได้วิตามินเอยโอ้โหมันดีมากๆนะครับทานยากหน่อยแต่อยากให้ทานนะครับอันดับที่2ครับทับทิมนะครับทับทิมนะฮะก็กินแนะนำเป็นทับทิมเป็นผลไม้สดดีกว่าเนาะใส่สลัดใส่อะไรอย่างนี้ส่วนน้ำทับทิมหรือสกัดคั้นเข้มข้นหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มีน้ำตาลสูงนะฮะโดยส่วนตัวได้ประโยชน์นิดนึงแต่ว่าได้โทษจากน้ำตาลเยอะมากๆเพราะฉะนั้นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะอันนี้ส่วนตัวนะครับและข้อที่3ครับวิตามินดีครับวิตามินดีเนี่ยจะยิ่งทำให้หลอดเลือดเราแข็งแรงด้วยมีความยืดหยุ่นด้วยรวมทั้งกระดูกเราแข็งแรงเป็นของแถมด้วยนะครับรวมทั้งติดเชื้อโรคต่างๆก็ไม่ค่อยเป็นอันตรายเท่าไหร่นะฮะวิตามินดีนี่เจ๋งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วออกไปรับแสงแดดอย่างน้อยวันละ15นาทีจะทำให้วิตามินดีของท่านเพียงพอต่อการใช้งานนั่นเองครับและนี่คือ5เทคนิคล้างหลอดเลือดให้สะอาดสดใสป้องกันโรคต่างๆครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับ5เทคนิคล้างหลอดเลือดให้สะอาดที่คนส่วนใหญ่มักพลาดและทำให้เป็นโรคเรื้อรังครับ คราวนี้ก็ต้องทราบกันก่อนเลยนะครับว่าหลอดเลือดเราเนี่ยนะครับถ้าเมื่อไหร่นะครับมีการอุดตันขึ้นมานะครับอันตรายนะครับอุดตันสมองพิการอุดตันหัวใจเสียชีวิตอุดตันแขนขาแขนขาโดนตัดอุดตันหลอดเลือดไปไตฟอกไตตลอดชีวิตนะครับหลอดเลือดของเราจะอุดตันได้เกิดจากหลอดเลือดมันอักเสบก่อนครับหลังจากนั้นจะมีไขมันมาเกาะจะมีแคลเซียมมาเกาะจะเกิดแผลเป็นขึ้นทำให้หลอดเลือดเขาเรียกว่าขยายตัวได้ยากอุดตันได้ง่ายคราวนี้ก็เลยมี5เทคนิคดีๆมาฝากครับข้อแรกครับเทคนิคลดการอักเสบครับก็คือการทานแป้งและน้ำตาลให้ต่ำครับเพื่อลดระดับอินซูลินในร่างกายให้ต่ำลงให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะมีการวิจัยครับยิ่งอินซูลินในร่างกายสูงมากเท่าไหร่การอักเสบของหลอดเลือดยิ่งสูงมากเท่านั้นเพราะฉะนั้น การลดแป้งลดน้ำตาลโดยการทาน low carb diet นะครับหรือการทาน ketogenic diet จะช่วยท่านได้นะครับแถมถ้าเกิดท่านทำ fasting หรือการทานสลับหยุดทานอย่างน้อย 12-16 ชั่วโมงคือหยุดทาน 12-16 ชั่วโมงและทานอาหารเพียงแค่ 8-12 ชั่วโมงแบบนี้นะครับ หลอดเลือดของท่านก็จะยิ่งอักเสบน้อยลงนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่2ครับนั่นคือเทคนิคเอาแคลเซียมในหลอดเลือดไปเก็บที่กระดูกครับเวลาเราทานแคลเซียมเข้าไปอ่ะมันวิ่งเล่นอยู่ในหลอดเลือดเราตั้งนานนะถ้าเราปล่อยให้มันวิ่งนานเกินไปเป็นไงครับมันก็จะไปเกาะหลอดเลือดได้ยิ่งหลอดเลือดเราอักเสบเนี่ยมันยิ่งเกาะง่ายเลยเพราะฉะนั้นแล้วพอเรากินเข้าไปปุ๊บเราอยากเอาแคลเซียมไปเก็บที่กระดูกทำยังไงให้กินอาหารที่มีวิตามิน K สูงๆครับอาหารอะไรที่มีวิตามิน K สูงเช่นตับนะครับเครื่องในไข่นะครับเนยนะครับเนยแท้นะไม่เอาเนยเทียมเนื้อนะครับเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อแกะเนื้ออะไรก็ได้ที่เลี้ยงโดยหญ้าหรือเขาเรียกว่า grass fed เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายแล้วนะครับและชีสเป็นต้นนะครับทานแบบพอเหมาะพอควรนะฮะไม่ใช่ทานเยอะเกินไปนะครับมาต่อกันที่เทคนิคข้อที่3ครับ นั่นคือเทคนิคการลดสารต้านอนุมูลอิสระครับต้องทราบเลยครับว่าถ้ามีสารอนุมูลอิสระในร่างกายเรามากเป็นไงฮะเหี่ยวแก่เร็วหลอดเลือดแย่แล้วอะไรจะช่วยครับนั่นคือวิตามิน E นั่นเองครับแล้วอาหารที่มีวิตามิน E สูงล่ะหาไม่ยากครับพืชผักผลไม้นะครับทานได้นะครับและยังมีอะไรอีกครับไข่แดงอย่างนี้ทานได้เห็นไหมครับวิตามิน E มีอยู่ในอาหารทั่วไปนะครับแต่ถ้าอยากทานเสริมก็ไม่ว่ากันนะครับก็อันนี้แล้วแต่แล้วกันนะครับมาต่อกันที่ข้อที่4ครับนั่นก็คือเทคนิคการเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดครับคือการทานอาหารที่มีโอเมก้า3สูงแต่เลี่ยงอาหารที่มีโอเมก้า6สูงครับโอเมก้า3อยู่ในไหนครับอยู่ในปลาทะเลนะครับเช่นปลาแซลมอนปลาซาดีนที่มีไขมันเยอะๆในถั่วนะครับโดยเฉพาะถั่วเปลือกแข็งนะครับถั่วพวกนี้ก็มีวิตามิน E ด้วยนะครับอย่างข้อที่แล้วที่บอกมานะครับเพราะฉะนั้นการทานถั่วไม่ว่าจะเป็นถั่วแอลมอนด์ถั่วแมคคาเดเมียถั่วพิสตาชิโอนะครับหรือว่าอาจจะเป็นถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะฮะวันหนึ่งไม่เกิน1กำมือแบบนี้ช่วยได้นะครับรวมทั้งเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงโดยหญ้าหรือเรียกว่า grass fed นั่นเองครับต่อมาครับทานอาหารที่มีโอเมก้า6สูงๆนั้นให้ลดลงนะครับลดโอเมก้า6ลงโอเมก้า6อยู่ในไหนอยู่ในพวกน้ำมันพืชอยู่ใน junk food แบบนี้ต้องลดลงมากๆนะครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่5เทคนิคการเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดครับให้ท่านนึกภาพครับถ้าหลอดเลือดยืดหยุ่นโอกาสที่มันจะตีบตันมันก็ต่ำถูกต้องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นมี3เทคนิคครับ 1. ทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงๆคือผักใบเขียวนั่นเองครับอย่างน้อยวันละ 7-10 ถ้วยนะครับทานยากหน่อยแต่สุขภาพดีแน่นอนครับข้อที่2ครับทับทิมครับทับทิมนี่ช่วยได้นะครับทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นนะครับมีการวิจัยแต่นะฮะก็ระวังเรื่องของพวกน้ำทับทิมคั้นที่ใส่น้ำตาลเยอะๆหรือว่าเข้มข้นพวกนี้ต้องดูปริมาณน้ำตาลโดยส่วนตัวผมแนะนำให้ทานทับทิมที่เป็นผลไม้อะใส่มาในสลัดที่มีผักเยอะๆอ่ะมันก็จะได้ทั้งโพแทสเซียมทั้งทับทิมเป็นต้นนะครับและอันสุดท้ายครับวิตามินดี วิตามินดีส่วนใหญ่มาจากแสงแดดครับเพราะฉะนั้นท่านออกไปตากแดดวันละ15นาทีท่านก็ได้วิตามินดีที่เหมาะสมแล้วนั่นเองครับและนี่ก็คือ5เทคนิคล้างหลอดเลือดที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้และมักทำให้เป็นโรคเรื้อรังครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ
Yeah.